สนับสนุนช่วงโดย ใหม่ Isuzu D-Max X Series เงินได้ฝากสลากได้ลุ้นทองกว่า 320 รางวัล รวมกว่า 10 ล้านบาท โทร 1115
春回大地，万象更新，三阳开泰，同庆丰年。
มาต่อกันที่ถนนเยาวราชกันบ้างครับ กับบรรยากาศงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน อิซูซุร่วมฉลองปีนักษัตรมะแม เสริมสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนเยาวราช โดยนำมังกรทองเฉลิมพระเกียรติมาแสดงโชว์ในชุดมะแมเบิกฟ้าเฉลิมลาภมหามงคล ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้สัมผัสถึงความอลังการอย่างใกล้ชิดบนถนนเยาวราชเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีทางกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยมิสเตอร์ฮิโรชิ นากางาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกันในพิธีการพร้อมทั้งจุดเทียนชัยถวายพระพรในโอกาสมหามงคลนี้ด้วย ซึ่งมิสเตอร์ฮิโรชิ นาคางาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด ได้กล่าวว่าอิซูซุได้รับเกียรติในการสานสัมพันธ์แห่งวิถีไทยจีนมาตั้งแต่ปี 2544 ซึ่งปีนี้นะครับเป็นปีที่ 14 และก็ยังคงนำมังกรทองเฉลิมพระเกียรติมาร่วมแสดงเป็นไฮไลท์และแห่ไปตามถนนเยาวราชเหมือนเช่นทุกปีในงานตรุษจีนแห่งนี้ ก็เรียกว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจทีเดียวเลยครับทำเอานักท่องเที่ยวหรือแม้แต่เราอึ้งกันไปเลยจริงๆ จริงๆก็กลัวน้องๆจะตกลงมาเหมือนกันนะแต่ว่าน้องๆเขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วน้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับ สวัสดีปีใหม่จีนอีกครั้งซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชาย กลุ่มอิซูซุประเทศไทย โดยมิสเตอร์เอช นาคังวะกรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์ทีไทอิกรรมการผู้จัดการบริษัทอิซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยคุณวิลาวันไทยสงคราม ผู้อำนวยการสำนักบริหารกลาง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมเดินหน้าสานต่อปณิธานในการส่งมอบน้ำดื่มสะอาดในโครงการอิซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ 13 ณ โรงเรียนบ้านห้วยเสือจังหวัดกาญจนบุรี
โครงการนี้เมื่อปีที่แล้วได้รับรางวัลระดับนานาชาติที่ประเทศสิงคโปร์คือรางวัลผู้ประกอบธุรกิจที่รับผิดชอบต่อสังคมดีเด่นแห่งเอเชียประจำปี 2014 และล่าสุดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะได้รับรางวัลดาราเดลี่นะคะ The Great Awards นะคะสาขาภาพยนตร์โฆษณาที่สุดแห่งปีค่ะซึ่งได้รับการโหวตจากประชาชนชาวไทยทั่วประเทศอยากจะเรียนถามท่านประธานนาคากาวะนะคะว่าคนไทยนั้นเลือกนะคะภาพยนตร์โฆษณาอิซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตเป็นภาพยนตร์โฆษณาที่สุดแห่งปีมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
うん。まあ、正直非常に嬉しいです。我々は、皆さんに評価してもらおうとしてやってるわけじゃなくて。
ค่ะท่านประธานนาคากาวะกล่าวว่าจริงๆแล้วนะคะปลื้มใจสุดๆเลยทั้งที่กลุ่มอิซูซุนั้นดำเนินโครงการอิซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตไม่ได้หวังรางวัลใดๆทั้งสิ้นนะคะอิซูซุดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมา 58 ปีเพราะฉะนั้นได้รับความรักความเมตตาจากคนไทยก็อยากจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยเมื่อคนไทยได้ร่วมกันนะคะโหวตให้กับภาพยนตร์โฆษณาของโครงการอิซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตอย่างท่วมท้นท่านประธานก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นที่สุดค่ะโรงเรียนแห่งที่ 14 นี้จะมีขึ้นนะคะที่จังหวัดลำปางในปลายเดือนมีนาคมนี้อยากจะขอให้ท่านผู้ชมติดตามความคืบหน้าของโครงการอิซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตกับเราต่อไปด้วยค่ะ
โรงเรียนในประเทศไทยนี่ยังมีความต้องการน้ำดื่มสะอาดอีกเป็นจำนวนมาก ก็เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะสำหรับภาคเอกชนที่จะมาร่วมดำเนินการกิจกรรมนี้ร่วมกับภาครัฐนะคะ เราเองในฐานะของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่ดูแลทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยก็ยินดีที่ให้ความร่วมมือกับทางบริษัทอีซูซุไปจนกว่าโครงการจะ เหมือนเด็กนักเรียนก็จะไม่มีการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดทั่วประเทศนะคะ ก็ยินดีที่ร่วมมือกับอีซูซุต่อไปนะคะ
รู้สึกดีครับนี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับที่ผมได้มาร่วมโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตนะครับดีใจมากๆถ้ามองไปรอบๆเนี่ยก็จะเห็นแต่รอยยิ้มของน้องๆทุกคนเพราะนับจากวันนี้ไปน้องๆก็จะมีน้ำดื่มที่สะอาดใสและก็บริสุทธิ์นะครับ
โครงการนี้นะครับดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาถึงปีที่ 3 ซึ่งก็แน่นอนว่าจะคงดำเนินการต่อไปจนกว่าจะไม่มีโรงเรียนในประเทศไทยที่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มไม่สะอาดอีกต่อไปครับ แน่นอนว่า Cyber City จะติดตามกิจกรรมดีๆ แบบนี้อย่างต่อเนื่องแน่นอน แต่ตอนนี้หมดเวลาของ Cyber City ในวันนี้แล้วครับ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามการอัปเดตโลกไอทีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ